าวลัคนาราศีกุมนะ อะไรที่มันผิดพลาดมาในชีวิตแล้วนะคะ เอ่อหลังจากเนี้ยจะมีข่าวดีนะ คือเหมือนบางคนก็กลับลำทัน ตั้งตัวใหม่ทันนะแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามา
อืมอืมอืม ครับ
แล้วไพ่ชุดนี้ก็ดีด้วย เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะ
อ๋อ
เริ่มต้นชีวิตใหม่ในหลายๆด้านที่คุณตั้งใจจะ ให้มันเป็นไปอ่ะ
ครับ
เอ่อบางที
แผนที่วางไว้อะไรแบบนี้นะครับ
เออใช่ บางทีการเริ่มต้นใหม่เนี่ย แผนที่วางไว้อ่ะ มันอาจจะล้มเหลวในอดีตก็ได้ ในสิ่งที่ผ่านมาหลายๆเดือนก็ได้
ครับ
แต่นับจากนี้เป็นต้นไป มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณจะเป็นไปตามเป้าหมายมากยิ่งขึ้น
อืม
อ่ามีทิศทางแนวโน้มที่ดีมากขึ้นนะคะ อ่า อย่างเช่นไพ่สรุปเนี้ย คุณได้เศียรพระวิศวกรรมกับเศียรปู่พิราบนี่นะคะ อ่า ถือว่าใครที่วางแผน อยากสร้างครอบครัวใหม่